นะครับเป็นการแข่งขันนะครับกีฬาคู่เปิดสนามวันนี้วันแรกนะครับของการแข่งขันระหว่างนะครับ เอาทหารไปหันมาทางนี้ไม่ค่อยแสบตานะครับถ้ากำลังหันเมื่อไหร่แสบตาทันที พี่สดใสไม่ต้องสวมหมวกกันน็อกก็ได้นะครับเล่นฟุตบอลนะครับไม่อันตราย นะครับคุณอาถอดหมวกกันน็อกออกด้วยนะครับ นะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับ นะครับประกอบด้วยคุณครูนิวัฒน์ยอดเสาดีนะครับคุณครูวรศักดิ์สายน้อยคุณครูแบงค์นะครับ คุณครูเบนซ์นะครับครูพรสิริครูสดใสนะครับครูกิติคมครูน้อย พนักงานขับรถของเรานะครับนำด้วยหัวหน้าทีมนะครับลุงสนองปีแก้วคุณเชี่ยวบุญหยัดนะครับคุณ รุ่งนะครับแล้วก็ นะครับคุณยาวนะครับคุณพี่แสบนะครับคุณพิสิทธิ์ นะครับแล้วก็คุณพรชัยนะครับ นักกีฬานะครับลุงสิทธิ์นะครับแล้วก็ถือว่าทีมนะครับเจ็ดคนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้นักกีฬาได้ซ้อมสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะได้เห็นความสนุกสนานนะครับของการแข่งขันกีฬานะครับสร้างความ นะครับผูกพันรักกันยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องครอบครัวสุวรรณวิจิตรของเรานะครับ อ่านะครับครึ่งละแปดนาทีนะครับ นะครึ่งละสิบนาทีสร้างความสนุกสนานนะครับให้กับนักกีฬาขับรถอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องออกกำลังด้วยนะครับเดี๋ยวหุ่นไม่ดีนะครับด้วยความปรารถนาดีจากคุณพรชัยนะครับท่านบอกอย่างนั้นนะครับว่าการกีฬาคือยาวิเศษการออกกำลังกายคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ หัวหน้าทีมนะครับกัปตันสตาฟและทีมงานโค้ชนะครับพนักงานขับรถนะครับลุงสนองปีแก้วเรียกลุงไม่ได้ถ้าเรียกพี่รับห้าพันนะบอกอย่างนั้นนะครับพี่สนองปีแก้ววันนี้จัดเต็มนะครับ อ่าเสียงนกหวีดดังแล้วนะครับตอนนี้นะครับเรื่องคิดมองแล้วนะครับอ่าดูเทคนิคลีลาฝึกซ้อมมา หลายวันแล้วนะครับฟุตซอลที่เป็นกีฬาที่สนุกออกกำลังกายเล่นกันเต็มสนามนะครับอ่าดูนะครับลุงยาวตอนนี้ลุงออกไปครูกิติคมกิติคมส่งให้ครูน้อย อ่าให้กับบอสอ้อนลูกนี้นะครับ เสียงนกหวีดไม่ดังนะครับดูคุณพรชัยนะครับพี่ตุ้นนะครับระวังระวังน้ำหนักหน้าเราเยอะนะครับเปลี่ยนโชคมาใหม่ก็เอาหน้าไม่อยู่นะครับ อ่ามาคุณครูสดใสให้กับคุณน้อยคุณน้อยส่งมาให้กับคุณสดใสลุงสนองจำได้ส่งให้กับคุณพิสิทธิ์นะครับไม่มีเบอร์วันนี้จำเบอร์ไม่ได้มองมาแล้วนะครับคุณครูพรสดิษฐ์นะครับลูกยังคงออกไปข้างสนามนะครับเดี๋ยว นะครับฝ่ายคุณครูจะได้เปิดลูกมาโดยคุณครูวรศักดิ์นะผู้รักษาประตูคุณครูนิวัฒน์ส่งให้คุณน้อยคุณน้อยมองมาที่เพื่อนนะครับ ยังคงอยู่ที่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับพิสิทธิ์ มองมาเลื่อนลงลงมาส่งไปข้างหน้าประตูเข้าเลยไม่เข้าลูก super เซฟเลยทีเดียว นะครับประตูของเราสามารถจับได้นะครับอาตะคุบบ่อยอาชีพเก่านะครับทำธุรกิจมืดจับกบนะครับ อย่างเดียวนะครับส่วนอื่นไม่จับแล้วเลยลูกที่สองผ่านหน้าประตูไปอย่างสวยงามลูกยาวเปลี่ยนไหมบิ๊กลงไหมบิ๊กบิ๊กเอาพ่อไปเก็บทีมาลงมาเลยนะครับบิ๊กลงมาอนุญาตนะครับผู้ช่วยโชเฟอร์มือสองอ่า นะครับไม่ได้ใส่แว่นนะครับปกติเวลาขับรถต้องใส่แว่นคุณน้อยส่งให้คุณสดใสมองกลางมานะครับส่งให้ครูชอบครูชอบจับไม่ได้นะครับ อ่าตอนนี้เล่นแปดแล้วนะครับ อ่านะครับฝ่ายโชเฟอร์จะได้ kick in ออกจากหน้าประตูเปิดเกมใหม่นะครับตอนนี้ อ่ามองแล้วนะครับมองแล้วนะครับตอนนี้ส่งให้กับอ่าคุณอัดหอมกระจร อ่า จอมเลื้อยแห่งพนมดงรักวันนี้ศิษย์หลวงพ่อรอดนะหลวงพ่อนะรอดแต่ลูกศิษย์หลวงพ่อจะรอดหรือเปล่าเข้าไหมครับโอ้โหหลอกประตูอย่างสวยงามนะครับ อ่านะครับตอนนี้หลวงศิษย์จับได้ลุกขึ้นมานะครับคุณอัดหอมกระจรจับลูกมายังคงปล่อยไว้ คุณครูแบงค์นะครับตอนนี้ครูสดใส โอ้โหนะครับ น้ำหนักของพี่ตุลเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับอย่างน้อยก็ร้อยกว่า นะครับน้ำบริการอยู่ข้างสนามนะครับนักกีฬาเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับเปลี่ยนตัวได้ครูสดใสพลิกไหมส่งให้บอลตีบอลตีลูกออกข้างสนามไป นะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่ของเราจะได้ kick in นะครับส่งลูกยาวมาแล้วลูกเร็วเลยนะครับลูกนี้ครูบอลตัดทันไหมครับโอ้โหไม่ทันนะครับเฉียดฉิวเลยทีเดียว นะครับ เปิดลูกมาครูบอลศักดิ์นะครับผู้รักษาประตูส่งให้คุณครูสดใส บอกมาเพื่อนตัวนี้สีน้ำเงินเต็มแล้วนะครับพลิกไหมครับหันหลังให้ประตูพลิกไหมหลอกประตูออกมานะครับอ่า ครูซอนะครับบอกลูกเกมดีๆนะครับถ้าหันหลังให้ประตูพลิกทีเดียวยิงกระจุยนะครับอ่าออกมานะครับลุงสิทธิ์จับมาพลาดไปครูนิวัฒน์ส่งให้กลางครูน้อยโอ้โหลูกนี้เก็บเรียบนะครับเรียกว่ากวาดลาน ครูสดใสนะครับอ่าเบาได้เบานะพี่ เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวได้นะครับเปลี่ยนตัวได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเปลี่ยนตัวได้ตลอดที่กินมานะให้คุณสดใสลูกนี้ออกหลังไปนะครับเปิดโดยคุณพี่รุ่งนะครับ นะครับ พนักงานของเราเปลี่ยนตัวนะครับครูเบนซ์นะครับ ตอนนี้ให้กับอาต๋องประจอม นะ นะครับครูสดใสขอเปลี่ยนตัวนะครับตอนนี้ครูพรตรีเลี้ยงมาให้ครูกิติคมลุงศิษย์ไอคุยกันให้รู้เรื่องก่อนแล้วค่อยเล่นอ่าอย่าแย่งกันนะครับคุยกันให้รู้เรื่องก่อนอ่าลูกนี้เข้าไหมครับไอ้ยะอ่าเกือบแล้วนะครับอ่าลูกนี้ยังคงประตูเข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าโอ้โหเหนียวนะครับเหนียวเหนียวจริงนะครับรุ่นนี้นะครับโอ้ เห็นเสื้อแดงเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าอาชีพเก่านะครับธุรกิจมืดจับกบนะครับ ลูกนี้ไม่ปล่อยให้เข้าง่ายๆลูกออกข้างสนามไปนะครับ ฝ่ายคุณครูจะได้ kick in เข้ามานะครับพนักงานขับรถเปลี่ยนตัวได้นะครับน้ำดื่มนะครับบริการน้ำดื่มอยู่ใกล้ๆผมนะสปอนเซอร์เจ็ดร้อยขอบคุณนะครับที่โชคนะครับร้านโชคอำนวยชัยให้การสนับสนุนสปอนเซอร์ นะครับสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้เล่นกีฬาแล้วนะตอนนี้เอาพี่แสบลงมาแล้วนะครับ.